เสด็จมา เปิดบาดาล เปิดดังเทวรูป พอใน โลกงูขาว เชิญไปถึงพญางูขาว ลองเชิญพระองค์เจ้างูโต
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
มังวจีกัมมัง มโนกัมมัง ทัสสวัตถุ วัฏฐาโทสัง อนุเสทโทสัง พันเตขมามิกำหนึ่งกำใด ที่คุณพันนี ยันเส้นได้ประมาทพลาดพลั้ง ต่อคุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ได้ประมาทพลาดพลั้ง ขึ้น ว่าคุณครูนะ นะ จาก ขอ เคารพคุณ บิดามา ดูนะ เอย ลูกมานะ นะ จะ ขอ เคารพคุณ อา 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 พระราช ที่ได้คุ้มครอง ยประเทศไทยนะ ให้รอ แย ห่วง พ่อครูนะ โอราพระ เท วาน ใน พิธี
ผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวเลขนะครับของอาจารย์แซมนะครับ ที่จุดไว้นะครับ จะเป็นเลขอะไรเนาะตอนนี้ชาวบ้านกำลังมุงดูอยู่นะครับ กำลังมุงดูอยู่เด้ออาจารย์แซมจะ จุดได้เลขอะไรนะครับ ยังเข้าไม่ได้นะครับ เป็นเลขอะไรยาย1 1 125 หรือ 126
เพชรฉลูกัจเจวะ สัพพกมาประสิทธิ์ไฟ 6 คุณลม 7 คุณอากาศ 10 คุณอักขระ 33 คุณมิตรสวะ คุณอัศวะ คุณปัสสวะ คุณณดวงแก้วสามประการ คุณจันทร์ คุณตะกรุด เป็นสมร คุณผ้าประเจียดและมงคล อีกทั้งพระคาถาทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ อีกทั้งคุณพันนียันเส้น พร้อมครอบครัวบุตรบริวาร จงมีอายุวัณโณสุขังพลัง ประกอบธุรกิจการอันใดให้เจริญรุ่งเรืองดาน ณ บ้านเลขที่ 116 หมู่ 12 ตำบลรุ่งระวี อำเภอน้ำเกลี้ยง จังหวัดศรีสะเกษ เปิดด้วยอำนาจวาสนาบารมี แห่งองค์เจ้าปู่พญาดำแสนสิริจันทานาคราช เปิดให้ท่านเจ้าภาพมั่งมีศรีสุข เปิดให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ประกอบธุรกิจการอันใดให้เจริญรุ่งเรือง เปิด เปิดด้วยนะโมพุทธายะ เปิดด้วยนะชาลีติ เปิดให้ดีแคล้วคลาด มหาอำนาจรวย เปิดให้คุณพันนียันเส้น เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี เปิด เปิดด้วยบารมีแห่งองค์เจ้าปู่พญาดำแสนสิริจันทานาคราช ปีนี้นอบน้อมถวาย หมดเบี้ยหมดอัดปัจจัยไปเท่าไหร่ ขอองค์เจ้าปู่เจ้าประทานพรให้
นะครับคุณผู้ชมนะครับ ตอนนี้นะครับ กำลังเซ่นไหว้ของนะครับ เพื่อจะให้ปู่องค์ดำแสนสิริจันทานาคราชนะ ส่วนตัวเลขอาจารย์แซม เดี๋ยวไปดูก่อนอาจารย์แซมเขียนให้อะไร อาจารย์แจกวัตถุมงคลแล้ว
พอผู้ชมเสร็จเราเรียกครับ หากทำเทือกสวนไร่นาก็ขอให้ได้ผลผลิตดีงาม รับข้าราชการก็ขอให้ได้เลื่อนยศเลื่อนขั้น ปีนี้ผู้ใดที่มาในวันนี้ ขอ พรสิ่งใดไว้ กับองค์เจ้าปู่ดำแสนสิริจันทานาคราช ให้ได้รับพรนั้น ให้ โอโอโอ กราบบังคมขึ้นเหนือเกสี วันนี้เป็นงานวันดี บารมี ประทานพร เชิญองค์นศิวนารายณ์มาอยู่สวรรค์ได้ อัญเชิญวันนี้ มหาพรหม เรื่องฤทธิ์สีขอบารมีเสด็จลงมา เชิญพระพรหมเชิญพระยม พระการเถิดนาพระศรีคันเด เสด็จลงมาลูกไหว้บูชาเป็นบารมี จะเชิญองค์มารดา มาเปิด ณบ้านเลขที่ 116 นะจ๊ะ ขอบารมีแห่งองค์เจ้าปู่ นะ ละแม่ลักษมีตระวตีภูมา เชิญมารดาแม่ธรณี เชิญเถิดนะบรมครู เชิญเถิดนะบรมครูให้เข้ามาสิงสู่ ในงานวันนี้ เชิญพ่อแก่นารอดนารายพระฤาษีตาไฟ อัญเชิญเถิดนา ฤาษีผู้ชงนักเสด็จลงมาฤาษีนาคาเชิญญาณบารมี บารมี เชิญไปถึงนะปู่ศรีสุทโธ เชิญไปถึงปู่ศรีสุทโธ มี เรื่องฤทธีพญางูทอง เชิญไปถึงนะพญางูขาว เชิญไปถึงพญางูขาว ลองเชิญเราอัญเชิญเถิดหน้าพ่อพญางูดำนักเสด็จลงมานิลการวันทาบูชาบรมครู
ให้ผมเบิ่งนะ เลข
เชิญไปถึงนะองค์เจ้างูโซ
74 74
องค์ดีเปิดให้แม่พันนียันเส้นร่ำรวย ให้ทุกท่านนาที่มาในวันนี้ ที่ร่ำรวยเถิดนาร่วมจัดพิธีบูชานาคา ด้วยศรัทธาบารมีองค์ครู เชิญไปถึงเทพเจ้าสายเสียน เชิญไปถึงเทพเจ้าสายเสียน ลูกความเพียรเชิญในวันนี้ เจ้าแม่กวนอิมนะมีบาละมีเงกเสียนองค์ดีบารมีลงมา เชิญไปถึงนะเจ้าพ่อกวนอู เชิญไปถึงเจ้าพ่อกวนอูให้พ่อมารับรู้ลูกนี้มีน้ำกระเดื่อง พ่อนี้ลงมาสู่ใครใครก็รับลูกปทุมธานีนั่นนะ วันนี้ลูกน้องบูชา วันนี้ลูกน้องบูชาพ่อนักเลงโตลงมาเปิดพระบารมี เปิดให้แม่พันนียันเส้น เปิดให้แม่พันการบูชายานบารมี เปิดหน้าพิภพบาดาล เปิดหน้าพิภพบาดาล เสียงคลื่น กระทบฟัง ดังใจไม้ เออ
อาจารย์แซมนะครับ จะปล่อยตัวเลขแล้วนะครับคุณผู้ชม
ทูลเช
อาจารย์จะปล่อยเลขิแล้วนะครับ
ญ
เดี๋ยวจะเขียนให้แล้วนะครับ
องค์นาคาเอย
เขียนแล้วนะครับ
องค์เจ้าปู่ดำแสนสิริจันทา เสด็จมา เปิดบาดาล เปิด หน้าพิภพเมืองบาดาล เปิดท้องพระคลังสมบัติ เปิดจันเทวรูปเปิดจันเทวยานเปิดความศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิ์ในญาณประสิทธิประทานพร
อแซมน้ำเนี่ยอาจารย์อแซมน้ำเนี่ยครับ อแซม อาจารย์แซม
สีสิทธิพระพร บวรวิเศษ พระอิริเตโช ชัยตูภวัง ชัยมังคลา สีมือนี้เป็นมือสันสันดี เป็นมือสีอมุตตโช อุตตมโย อุตตมราชา เชิญเด้อผู้ไทย มาเด้อ
แล้วก็กดติดตาม ที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆ เลยครับ